พอทีเถอะนะอย่าฝึกอีกเลย โถ่เอ้ย นี่ พอทีเธอ พักผ่อนก่อนดีกว่านะ
พะเยะค่ะ
โถ่เอ้ยเอาแต่ฝึกวรยุทธ์น่าเบื่อที่สุดเลย
เอ๊ะองค์หญิงทรงตรัสที่นี้ได้ไง
ท่านไม่มีความมั่นใจเลยสักนิด ถ้าหากเดี่ยวอิงเลือกคงหมงเป็นราชบุตรเขย คงหมุงเป็นจองหวนฝ่ายบุญมีความรู้เต็มท้องต่อไปภายหน้าไม่เป็นผลดีต่อเราแน่
เฮ้ยหงหมงอ่ะไม่เคยอยู่ในสายตาข้า บัณฑิตอ่อนแอถึงแม้จะใจคดถึง18โค้งก็รับกระบี่ข้าไม่ได้ต้องมีกลยุทธ์เชิงรบเท่านั้นที่จะครองเมืองได้รู้ไหม
ท่านก็ชอบพูดขวานผ่าซาก มิน่าเสด็จพ่อถึงไม่ชอบท่านแต่งงานกันมา2 ปีแล้วท่านยังไม่ได้ควบคุมกองทหารเลยสักนิด
และองค์หญิงว่ากระหม่อมควรทำยังไง
ท่านต้องหมั่นเข้าวังกับข้า อีกอย่างศึกษาตำราพิชัยยุทธให้มากมีโอกาสจะได้แสดงความรู้ต่อพระพักตร์เสด็จพ่อเสด็จแม่จะได้รู้ว่าท่านมีวิชาความรู้มีความรู้ทางบุญบ้าง
ทราบและกระหม่อม
รัฐบาลแห่งชาติ บุตรเขยท่านหมายความว่ายังไงคะ
กระหม่อมเป็นห่วงเสด็จพ่อ
หมายความว่า ตอนนี้ท่านอุปราชมีอิทธิพลมาก ท่านเกรงว่าบัลลังก์จะสั่นคลอนใช่ไหม
องค์หญิงทรงมีความคิดลึกซึ้ง เสด็จพ่อเป็นจอมทัพของบ้านเมือง ดูแลชีวิตคนนับหมื่น จะมอบอำนาจทั้งหมด ให้ท่านอุปราชดูแลได้ยังไง หัวอีมีนิสัยอันธพาล จิตใจโหดเหี้ยม ขณะนี้ในราชสำนักมีคนก่อกวนอยู่นะองค์หญิง
ถ้าอย่างไรก็ดีสิ เราได้ฉวยโอกาสนี้กราบทูลเสด็จพ่อขอให้ท่านทำการแทนซะ
คนจริงคอยแต่งเติม ไม่ควรทำตลอด ตอนนี้หัวอีมีอำนาจอยู่ ถึงแม้ในราชสำนักจะวุ่นวายแต่ก็ยังไม่ถึงที่สุด เสด็จพ่อทรงเชื่อใจเขาอยู่ เราต้องคอยจังหวะถึงจะทำได้ องค์หญิงเข้าใจไหม
โธ่เอ้ยท่านได้มีความรู้ท่วมหัวจริงๆเลยนะคะ เสด็จพ่อเลือกท่านเป็นราชบุตรเขยก็เพราะว่าเห็นความสามารถของท่านนี่เองต่อไปได้รับตำแหน่งรัชทายาทแล้ว ท่านจะกลัวอะไรอีกแล้ว แค่อุปราชคนเดียวเสด็จพ่อให้ถอดถอนก็ต้องถอดถอนสิ
แค่อุปราชคนเดียว อยู่นอกสายตาของกระหม่อม ถึงเขาจะมีอำนาจแต่ไม่สามารถนั่งบัลลังก์ได้ แต่กระหม่อมเป็นห่วงก็คือพี่เขยขององค์หญิง
ปู่ต้าสง โถ่เอ้ยเขามีอะไรนะ แค่มีวรยุทธ์เท่านั้นน่ะ
<laughs> ใช้บูสร้างอำนาจ ใช้บุญสร้างเมตตา เราต้องใช้เมตตาข่มอำนาจ ต่อไปองค์หญิงมีเมตตาต่อคนทั่วไป ทำให้คนในราชสำนักปูบุญสวมเข้าหากัน ทำให้เราอยู่ในใจเขา
ข้ารู้ดี เจ้าเป็นคนที่มีแผนอยู่ในใจ
อ๋อท่านแม่ทัพเหรอ ดื่มเหล้าสิ ดื่มเหล้าเหรอ <laughs> เชิญเชิญ
ขอรายงานท่านแม่ทัพให้คุณไปสืบดูแล้วแต่ละปากทางเข้าหมู่บ้านมีชาวบ้านเฝ้ารักษาการอยู่ครับท่าน
ออกไปได้ เจ้าพวกชาวบ้านจนๆจะต่อต้านทหารกันเหรอ เพิ่มกองทหารจาก3เป็น5แยกเป็น2ส่วนแล้วกัน แม่ทัพหลอดอยต้าเซียงถูกเราล้อมไปหมดแล้ว แล้วนี่ก็จวนจะค่ำแล้วทำไมยังไม่เคลื่อนทัพอีกล่ะครับ ใช่แล้วเหรอปิง คราวนี้จะจับตัวนักโทษแผ่นดินไม่ได้อยากรู้ว่าท่านจะกลับไปแก้ตัวกับฝ่าบาทยังไง คราวนี้เรามาจับนักโทษแผ่นดิน ไม่เกี่ยวกับชาวบ้านบนดอย ชาวบ้านคุ้มครองดอยก็สมควรจะทำอยู่แล้ว พวกเจ้าอย่าทำร้ายเขาเด็ดขาด ดอยต้าเสียงตอนนี้ถูกโอบล้อมไปหมดแล้วคิดว่ากวนชิงฟงคงหนีไม่รอดแน่ พวกเจ้าเราอยู่ที่นี่ก่อน พรุ่งนี้ให้ข้าเดินทางขึ้นดอยเพียงคนเดียวตรวจดูสถานการณ์ แล้วค่อยคิดอ่านที่จะเคลื่อนทัพยังไง ท่านแม่ทัพช่างใจกล้าเหลือเกิน คิดบุกเข้าถ้ำเสือคนเดียวข้าลืมสายจริงๆ <laughs> มาเล่นเล่าให้แม่ทัพหน่อย
ครับ
ไม่มีคำสั่งของข้าใครก็ห้ามเคลื่อนไหวโดยเด็ดขาด ท่านแม่ทัพ ถ้าหากว่าพบแม่สาวชุดขาวก็อย่ามัวจีบเพลินซะล่ะยังไงก็ต้องกลับมาช่วยข้าด้วยนะอย่าลืมล่ะฮะ
ถ้าแม่ทัพหลอวรยุทธ์ล้ำเลิศ ถ้าจะจับแม่สาวน้อยนั่นคงไม่มีปัญหานะ <laughs>
<laughs> ทุกท่าน ข้าขอตัวก่อน อาศัยแม่ทัพหลอคนเดียวไปรับมือพี่น้องสกุลกวนคงได้แน่แต่ถ้าเจอแม่สาวชุดขาวแล้วก็เห็นทีไม่รอดแน่ <laughs> อันนี้เล่า <laughs> เชิญครับ
ดี
ดื่มเลย ดื่ม
มา
เดี๋ยว
นะ
เยอะ
รอวะ
จะเป็นใคร ทำลับๆล่อๆขึ้นมาบนดอย
พี่น้องทุกท่าน ข้าคือองครักษ์หลอปิง รับราชองค์การมาจับกวนจิงฟง พวกเราไม่รู้จัก ขอให้พวกท่านโปรดพาข้าไปเถอะ แต่เราดูเจ้าแล้วไม่เหมือนกับคนดีเลยเนี่ยนะฮะ
ลุย
ลุยเหรอลุยได้เลย
ได้
ไหนนี่นะ โอ้ย
เฮ้ย
นี่นะ
ไม่เอาดีกว่าแค่ตาก็กลัวแล้ว
เฮ้ย โอ้
โอ้ยเจ็บ
คนเดียวนะเนี่ย
โอ้ย
ต้องเสียมารยาทกับพี่น้องแล้ว ตอนนี้ผู้ทหารได้ล้อมดอยต้าเซียงไว้หมดแล้ว ข้าคิดว่ากวนจีฟงจะทำให้ชาวบ้านบนดอยต้าเซียง ปล่อยเดือดร้อนไปเปล่าๆรีบพาข้าไปพบกวนจิงฟงเถอะ ข้ามีสำคัญจะปรึกษาด้วย
นี่
ต้องปิดตาก่อน ไป
ไป
ไป โดนตีแล้วเจ็บก็ต้องมาจูงม้าอีก ชีวิต หิวข้าวด้วยโดนตีเมื่อกี้
คนผู้นี้ขึ้นมาบนดอยหวังพบท่านพี่กวน ไม่อยากพบท่านน่ะ
ข้าก็คือกวนชิงฟง เรียนถามท่านแม่ทัพชื่ออะไร ข้าคือองครักษ์ราชสำนักล้อปิง ล้อปิงเหรอ ท่านก็คือแม่ทัพหลออย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วข้าเอง โธ่เอ้ยท่านแม่ทัพหลอ ชื่อของดอยต้าเซียง ยุคสมัยทำให้เปลี่ยนแปลงจะทรงสวยให้มิได้ขาดหายใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกัน เป็นเพราะเจ้าหัวเทียนเป่า ชอบรังแกผู้อื่น มาก่อเรื่องที่ ดอยต้าเซียงแห่งนี้ ราชสำนักไม่แจ้งความผิดนำทหารมาโอบล้อมดอยต้าเซียงทุกด้านไว้ นี่มันเป็นเพราะอะไรกันแน่ ข้าเองต้องทำตามคำสั่ง แต่ก็รู้ดีว่าต้องมีเบื้องหลังอยู่แน่ ดังนั้นจึงสั่งให้กองทหารตั้งค่ายลายล้อมไว้ไม่ให้ตี ตอนนี้อยากพบจอมยุทธกวน ก็เพราะว่า อยากถามถึงสาเหตุทำไมฆ่าคนไร้ดาบในมือทำร้ายผู้บริสุทธิ์สองคนบาดเจ็บ
เขาเอง ที่แท้ก็แม่ทัพหลอท่านแม่ท่านรู้จักเขาด้วยเหรอ เขาก็คือองครักษ์ผู้ซื่อสัตย์ของฝ่าบาท ตอนนั้น เขาเป็นคนพาเจ้ากับข้าหนีออกมาจากราชสำนัก ฝ่าบาทใช้เขามาทำอะไรนะ
เท่าที่ฟังท่านเล่ามา ข้าเข้าใจความรู้สึกของท่านดี จีโจรังแกประชาชน ฉุดคร่าอิสตรี ข้าก็เคยได้ยินมาก่อน เขาถูกฆ่าตายเพราะกรรมตามสนอง ที่ท่านทำไปอย่างนี้ มันก็สมควรอยู่แล้ว เจ้าหัวเทียนเป่าระรานชาวบ้าน สร้างเวรสร้างกรรม ราษฎรในเมืองต่างละอายใจ จนบางครั้งข้าเองก็เกือบจะทนไม่ได้เหมือนกัน จะลงมือฆ่าเขาให้ตายไปซะ ข้ากลับวังแล้วต้องไปกราบทูลฝ่าบาทแน่ ขอให้พระองค์ทรงพิจารณาโทษให้ด้วย ท่านแม่ทัพกล้าหาญเด็ดเดี่ยว และประดุงคุณธรรมทำให้ข้าซาบซึ้งมาก แต่ข้าเองก็ยังเป็นห่วง โจรหัวกับโจรฉีสองโจรนี้ต้องไม่ละมือแน่ ต้องกล่าวโทษท่านอย่างรุนแรงเพื่อแก้แค้นท่านเป็นการส่วนตัว คิดว่าท่านต้องระวังตัวให้มาก ทางที่ดีควรอำพรางร่างกาย ข้าจะส่งท่านสองคนพี่น้อง พาด่านตรวจไป ออกให้พ้นจากดอยต้าเซียง เพื่อให้ชาวบ้านจะได้ไม่เดือดร้อนด้วย ขอบคุณในเจตนาของท่าน ชาวบ้านต้าเซียงพร้อมใจแล้ว แต่ถ้าท่านสองพี่น้องไม่ออกไปจากที่นี่ ข้าไม่มีสาเหตุต้องถอยทัพ ก็ขอให้ท่านช่วยข้า หาหนทางทีเถอะ ขอให้ท่านกลับไปพูดว่า พี่น้องสกุลกวน ได้ออกไปจากดอยต้าเซียงนี่แล้วก็สิ้นเรื่องนี้นะอะ <laughs> ถ้างั้นข้าไปก่อนละอ๋อ รักษาตัวด้วยนะ หากท่านทั้งสองเชื่อคำพูดของข้า ข้าขอถามอย่างหนึ่ง โอ้ท่านถามมาได้เลย ได้ยินฮั่วเทียนเปาบอกว่าบนดอยต้าเซียงมีเทพธิดาชุดขาวคนหนึ่งในมือมีของพิเศษทำให้เหล่าทหารแตกกระเจิงเป็นความจริงหรือไม่ ใครบอกว่ามีเทพธิดาที่ไหนกันล่ะ <laughs> <laughs> นางเป็นเพียงบุตรสาวของข้า เป็นแค่สาวชาวดอยคนหนึ่งเท่านั้นเอง ขอถามท่านอีกอย่างบนดอยท่าเสียงนี้มีหมอมีชื่อที่แซ่อีชื่อชงป๋อไหม ไม่ทราบว่าพอให้ข้ารู้จักได้ไหม ท่านแม่ทัพถามถูกคนแล้วข้าคืออีทรงป๋อ โอ้ท่านเองเหรอ ข้าเป็นชายชาติทหาร ไม่ขอรบกวนท่านมากโปรดฝากความระลึกถึงด้วย ท่านแม่ทัพ บุตรสาวข้าสวมเสื้อขาดเกือกผ้าตั้งแต่เด็ก ดื่มน้ำชากินข้าวไม่เคยเสพสุขอย่างหรูหราแต่ว่าทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอย่างมีความสุข ความสามารถของบุตรสาวข้าดังพรสวรรค์ ฉลาดเกินคนตั้งแต่เด็ก ตอนนี้มีจิตใจเหมือนพระถือศีลภาวนา ชาวบ้านบนดอยต่างสรรเสริญผู้เป็นพ่อแม่ก็มีความสุขไม่น้อย หลังจากลงจากดอย ข้าจะรีบถอนทหารขอให้พวกท่านระวังตัวให้มากอย่าประมาทเด็ดขาดได้ เฮ้ย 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 ท่านแม่ทัพ
ท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพเหรอ
อ๋อ ข้าขอลาก่อน
น่าเสียดาย ในราชสำนักไม่เคยมีขุนนางจงรักภักดีแบบนี้
ข้าพอมีวิชาเวทมนต์ ดูซิมีใครกล้าขัดขวางการแย่งชิงบัลลังก์เมี่ยวจวงข้าได้
ท่านอุปราช ท่านอุปราช ล้อปิงล้อมดอยต้าเซียงล้อมอยู่หลายวัน วันนี้ได้ถอนทหารออกมา แถมล้อปิงยังได้รับบาดเจ็บ
ผลการรบไปยังไงบ้าง
ไม่มีหมาตาสักตัว
ท่านอุปราช เท่าที่ล้อปิงพูดมาท่านว่าจริงหรือเท็จ
<laughs> หลอปิงตัวดี17 ปีก่อนหลอกข้ามาหนหนึ่งแล้ว บัดนี้ยังคิดจะหลอกข้าอีก ฟังง่ายนักนะ
ท่านอุปราช มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
องค์หญิงสามของฝ่าบาท ไม่ได้ถูกโยนลงในทะเลเลยแถมยังถูกหลอปิงพาขึ้นไว้บนดอยต้าเซียง เด็กสาวชุดขาวนั่นไม่ใช่คนอื่นไกลนางคือองค์หญิงสาม ข้าจะผิดก็ผิดที่ ข้าไม่ควรให้หลอปิงนำทหารขึ้นไปรบที่ดอยต้าเสียงเลย
ท่านอุปราชทางนั้นล้อปิงก็มีความผิดกล่าวเท็จสิ
เอาเรื่องความผิดของหลอปิงเก็บไว้ก่อนตอนนี้ ต้องหาทางกำจัดองค์หญิงสามซะก่อน
ใช่ เจ้าเด็กสาวชุดขาวนั่นมีอิทธิฤทธิ์แกร่กล้าเหมือนเด็กปีศาจ
ไม่ นางไม่ใช่ปีศาจ นางเป็นเทพธิดา เพื่อลงมาไถ่บาปมนุษย์
งั้นก็เป็นเรื่องดีสิ
พวกเจ้า ไม่คู่ควรกับฝีมือของนางทุกอย่าง ข้าจะจัดการเอง
ท่านพ่อ ใช่ว่าลูกจะเก่งกาจกว่านางนะ แต่เด็กสาวคนนี้ร้ายกาจจริงๆอ่ะแถมยังมีชาวบ้านดอยต้าเสียงยังร่วมมือกับนางอีก ถ้าหากว่าท่านพ่อจะออกโรงเองแล้วก็ต้องระวังตัวหน่อยนะ
ถ้าข้าต้องออกโรงเอง ข้าต้อง เล่นของทุ่นแรง พวกเจ้าอย่าทำตื่นเต้น วันนี้ค่ำเมื่อไรจะเกิดท้องฟ้าเปลี่ยนแปลง ถึงเวลานั้น ข้าจะทำให้ชาวบ้านที่ดอยต้าเสียง เกิดภัยพิบัติ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ลมแรงจัง
เฮ้ย
โอ้ทางอุปราชเวทมนต์ยอดเยี่ยมหาคนเทียบยากจริงๆเฮ้ยหุ่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไป นี่คือโรคร้ายและอากาศพิษ ข้าไม่ต้องใช้ทหาร สามารถทำลายล้างดอยต้าเสียงได้ หญิงสามถึงแม้เป็นเซียนเดินดิน ข้าก็จะให้กลับสู่สวรรค์ได้
โอ้ยแย่แล้วท่านหมออี
เอาเป็นไงบ้าง
ตั้งแต่เช้าในครอบครัวข้าทั้งบ้านท้องร่วง
ท่านลุง
เอา
อาเจียนอุ้ย
เป็นโรคระบาดซะแล้วล่ะเนี่ย
ในท้องมันมีมีดกรีดอยู่เลยนะท่านหมอรีบตรวจข้าทีเถอะโอ้ยไม่ไหวถ่ายทั้งวันเลย
อ๋อได้
หมดแรงแล้ว
อ๋อฮะ
แย่แล้วแย่แล้ว
ฮะ
บ้านสกุลเจิน กับบ้านสกุลหวังอีกหลายครอบครัว ท้องร่วงอาเจียนตั้งแต่ยามสามเริ่มระบาดมาทุกคนเลยทุกคนจะเป็นหมด
ฮะ
ออก
จนแล้วพื้นหมดแล้วอ่ะทำยังไงดีล่ะท่านหมอฮะ
ท่านเหรอ
ใจเย็นๆนะท่านลุง
ข้ากับกวนหลินตื่นตั้งแต่เช้านะก็รู้สึกว่าร่างกายไม่ปกติ ท้องไส้มันปั่นป่วนไปหมดเลยอ่ะ ดูตามสถานการณ์แล้วเป็นเพราะดอยตาเสียงเกิดโรคระบาดขึ้น แต่เชื้อโรคนี้ น่าจะค่อยๆติดต่อกัน แต่นี่ทำไมเกิดขึ้นได้รวดเร็วนักทั้งที่ดอยตาเสียง ห่างกับหมู่บ้านอื่นๆนับเป็นร้อยๆลี้ เรื่องนี้ ต้องมีเบื้องหลังอย่างแน่
ท่านพ่อเมื่อคืนนี้ตอนยามสามใจกันของข้าโยกอยู่หลายครั้ง ทั้งมีเสียงดังอยู่ข้างใน จากนั้นก็ได้ยินเสียงข้างนอกมีเสียงพายุฟ้าคะนองข้าเปิดหน้าต่างดูก็เห็นท้องฟ้ามืดดำทะมึนไปหมดหรือว่า
อ๋อ เห็นที่อาการโรคที่เกิดขึ้นต้องมีคนกระทำขึ้นแน่ เชื้ออหิวาเนี่ยมีที่มา ยังไงก็แล้วแต่ ช่วยคนสำคัญกว่า เรามาหาทางแก้ไขกันดีกว่า
ค่ะ
เป็นกันตั้งหลายคนน่ะจะช่วยได้ยังไงกันน่ะ
เอางี้นะ ต้องช่วยให้ได้ เอาละทุกคนขอให้ทุกคนช่วยเอายาแจกจ่ายออกไปก่อนนะแล้วก็ทานกันถ้าสงสัยมีคนเอาพิษร้ายมาปล่อยบนดอยแน่บอกพวกเราทุกคนอย่าดื่มน้ำในแม่น้ำนะใช่บอกให้ทุกคน
ใช่
อยู่แต่ในบ้านอย่าออกไปไหนระวังแมลงวันด้วย
จริงสิ ต้องระวังให้มากขึ้นนะ ฮะ โอ้ โห เป็นไงบ้าง อ๋อค่ะ โอ้ ลุกขึ้นนะคะลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นเถอะลุกขึ้นนะ
อ๋อ อาซอ เป็นไงบ้างคะ
เมียวซ่าน
อาซอ
อซอสั้นกับลูกชายสั้นไฉถูกพิษร้ายเกรงว่าจะไม่รอดแล้ว
พวกเขาอยู่ที่ไหนเหรอ รีบพาเข้าไปสิ
อยู่ที่ริมบึงดอกบัวนะ
งั้นพาเข้าไป ข้ามาช้าไปก้าวเดียว ช่วยอาซิมสั้นไม่ได้แล้ว แต่เด็กคนนี้ยังพอมีหวังช่วยได้บ้าง อาซอท่านมานี่หน่อย
ช่วยสั้นไฉได้แล้ว
สั้นชัย สั้นชัย
เอาเนี่ยเก็บพอดีก่อน
นี่
ฟื้นแล้วมั้ง
เขายังไม่ตายไปรีบเก็บศพคนอื่นก่อนเถอะ
ได้
สั้นไฉสั้นไฉเอ้ย
สั้นชัย
ฟื้นสักทีสิ
แม่ข้า
นี่สั้นชัย
สั้น
สั้น
แม่
ไฉ
ชัยเดี๋ยว
ข้า
สั้นไฉ
แม่
สั้นชัย
แม่
สั้นชัย
สั้นไฉ
แม่ ท่านแม่ ท่านแม่ แม่
อย่าได้เสียใจไปเลยนะ น่าสงสารจริงๆ
สั้นชัย ต่อไปจะอยู่กับข้าเถอะนะ ดีมะ
สั้นไฉ ต่อไปจะเปลี่ยนชื่อเป็นอีสั้นไฉเถอะนะจำเอาไว้เถอะ
ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อหรอก สั้นไฉสองคำนี้เพราะมาก เพียงแต่คำว่าสั้นเปลี่ยนใช้คำว่าสั้นเมตตา คำว่าไฉเปลี่ยนเป็นไฉโชคลาภก็ได้แล้วล่ะ
ดีดีดี สั้นไฉเอ้ย
ต่อไปให้อยู่กับเจ้าแล้ว พ่อแม่ที่ตายของเขาจะได้นอนตายตาหลับ ท่านชัยเจ้าอยู่กับแม่นางเมียวซานต้องหมั่นฝึกฝนความสามารถให้เหมือนกับนางนะช่วยชาวบ้านของเรายึดถือธรรมะมากๆ
ครับ
เอ๊ะเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นบ้างไหม
โอ้ย
อีกทำไม
โอ้ย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เมียวซานเมียวซาน
อ๋อ
ถ้าลุงอีให้เจ้าไปหาหน่อยนะ
อ๋อ ท่านอยู่ไหนล่ะ
รีบไปสิ ที่ลานอโศกรีบไปเร็ว
อ่ะไป ท่านพ่อ
เมียวซาน
ฮะ
ทั้งดอยต้าเซียงภายในวันเดียวได้รับเชื้ออหิวา คนป่วยมากมายขนาดนี้ เรารักษาไม่ไหวหรอก
ท่านพ่อข้ารู้สึกว่าโรคนี้มาเร็วเกินไป อีกทั้งหมู่บ้านอยู่ในช่วงมีเคราะห์ คิดว่าเชื้อโรคนี้ ต้องมีผลมาจากเวทมนต์อย่างแน่นอน
ใช่พ่อคิดเหมือนกัน แล้ว ลูกคิดจะทำยังไงอะ สามารถสวดอ้อนวอนใจกันพิเศษของเจ้าได้ไหม
ได้ข้าจะลองดู
ดี ที่ลานอโศกนี้เป็นยอดสูงสุดของดอยต้าเซียง เจ้าก็ลองที่นี่เถอะนะ
ค่ะ อมิตร
นั่นดูนั่นสิ นี่ แจกันออกฤทธิ์แล้ว โอ้ เนี่ยดอยต้าเซียงรอดแล้ว มีทางรอดแล้ว
ดื่ม
ไม่ ท่านพ่อ
ใต้เท้าดื่มอีกจอกนะคะ
ดื่มเลยพ่อดื่ม
มา
เออ
อุ้ยเรานี่ของจริง
มาแบบลืมไปเลยนะ
โอ้ยแต่เท้าแย่แล้วพวกมันแก้อาถรรพ์แล้วคนที่ไปล่าสัตว์ก็ไปล่าสัตว์ทำนาก็ไปทำนาแต่ละคนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ แล้วตายไปกี่คนล่ะตายแค่10 กว่าคนเอง ข่าวที่ได้เชื่อถือได้หรือเปล่าล่ะ
ช่วยหน่อยครับพวกเราพี่น้องเห็นว่ากับต่างอะไรครับ
ใช่แล้ว
นี่ เก่งจริงนะหญิงสาม ฤทธิ์ไม่เบา
ใต้เท้าสี่ค่ะ
โปรดระงับอารมณ์ข้าคิดว่า
ดี ให้ทำตามนี้ ข้าไม่เชื่อว่าหญิงสามน่ะจะรอดพ้นมือเข้าไปได้
เอ้ย ตายแล้วทุเรศจัง บ้าจังเลยอ่ะ
<laughs>